วิธีการทำสาวกิ่งทุเรียน ต้นเล็กหรือว่าต้นใหญ่ก็สามารถนำไปทำได้นะคะ ต้นนี้เนี่ยกิ่งข้างเขาหายไปซีกหนึ่งทั้งแถบเลยละค่ะ กิ่งหายไปเพราะว่าโดนพายุพัดต้นไม้ข้างๆล้มใส่ ถ้าอยากไว้กิ่งข้างเราก็ต้องรอให้แขนงเขางอกออกมาก่อน เลือกตำแหน่งที่อยากจะให้เขาเกิดแล้วก็รอให้โต จะเห็นว่าแขนงเขาจะเป็นกิ่งกระโดงใช่ไหมคะ ให้เลือกเอากิ่งย่อยไว้หนึ่งกิ่ง แล้วตัดยอดเขาออกไว้นานๆไป เขาก็จะค่อยๆกลายเป็นกิ่งข้าง แต่ระหว่างนั้นก็หมั่นมาปลิดแหนงเขาออกนะคะ กิ่งเขาจะได้โตเร็วๆค่ะ วิธีการทำสาวกิ่งทุเรียน ต้นเล็กหรือว่าต้นใหญ่ก็สามารถนำไปทำได้นะคะ ต้นนี้เนี่ยกิ่งข้างเขาหายไปซีกหนึ่งทั้งแถบเลยละค่ะ กิ่งหายไปเพราะว่าโดนพายุพัดต้นไม้ข้างๆล้มใส่ ถ้าอยากไว้กิ่งข้างเราก็ต้องรอให้แขนงเขางอกออกมาก่อน เลือกตำแหน่งที่อยากจะให้เขาเกิดแล้วก็รอให้โต จะเห็นว่าแขนงเขาจะเป็นกิ่งกระโดงใช่ไหมคะ ให้เลือกเอากิ่งย่อยไว้หนึ่งกิ่ง แล้วตัดยอดเขาออกไว้นานๆไป เขาก็จะค่อยๆกลายเป็นกิ่งข้าง แต่ระหว่างนั้นก็หมั่นมาปลิดแหนงเขาออกนะคะ กิ่งเขาจะได้โตเร็วๆค่ะ